ขึ้นดำขึ้นดำ เออนั่นน่ะดีน้องชาย มาวิ่งก่อนวิ่งก่อนเกมแรกก็พูดเยอะไงเกมนี้ห้ามพูดนะ
หา
นั่นไง
พี่ท็อป ท็อป
<laughs>
ไม่ได้คำหยาบซะหน่อยก็แค่อีก
พี่ท็อปพี่ท็อป
ฮะ
ไอ
ให้อะไรไอ้ดีเซิร์ต
ไอ้เหี้ย I love you
กระปุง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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดิ
ไม่ทำอะไรดีกูอีกนะไอ้สัส
อายไม่ตก อายใครจ้า
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
พี่ท็อปตัดออกนะ
กูนี่เล่นไก่จังเลยอ่ะ ไม่งยิงกูอยู่นั่นแหละ
แดง โอ้ยโอ้ยมาเดมาเด โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โหแม่ง
นี่ช็อตนี้แหละพี่จะชอบ นี่
ผมหิว ไม่ได้ตึงเลยหรอก
ไม่เอาก็ได้กว่าคะแนนลบ ตายห่า
ตกตกไอ้เหี้ยตก
อู้ยหัวโยกครับผม
นั่นไงว่าแล้ว ได้รับอีก1,000 บาท
อะไรวะ
ให้ผมหน่อยใครใจดีซื้อให้หน่อย
นะดู
จังเลยใครซื้อให้
ไอ้ดิว
ยักจังเลย ดูนี้น่าจะแต่งงานกับไอดิวตั้งนาน จะได้แต่งงานกับเพื่อนละอยากเอาสิ
เจนโล แต่งเมื่อไหร่บอกด้วยนะ
<laughs> แต่งงานพี่แต่งกับเพื่อนอะ
เอาเหรอ
ในเกมนะพี่ในเกม
อ๋อ เฮ้ย ดิวมันเป็นน้องพี่นะเว้ย
ก็เรื่องของพี่
อ้าวช่วยแล้วกู มันเจ็บแล้วนี่ไม่ยิงมาดิ3ตัวเนี่ยโอ้ สวย
น่ะใครรักชื่อน่ะเพราะว่าช่วยว่ารักชื่อเนี่ยแหละถึงไม่อยากมาช่วย
เข้าไปเข้าไป จุดจมจุดจม เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียว
เราก็ตายเอง
ไม่ตายตึงอยู่แล้วน้องเข้าไป
มีรอยตีนนะพี่
สวย
ไม่เห็นสวยเลย หล่อไม่เห็นหล่อ
เฮ้ยดิวเปิดไมค์ดี
จริงไหม ดิวเปิดไมค์หน่อย
เออเปิดไมค์หน่อยเขาบอกให้เปิดไมค์อ่ะ
อย่าเชื่อมจิต
เอา
อี สกปรก
อะไรอ่ะ
ดูอะไร
สกปรกสกปรก
<laughs>
ไปตรงนั้น
อ้อมเร็วอ้อมอ้อมอ้อมเออสวย
แล้วก็ตายห่าหมดตี้
สวยอะไรพี่ผมเป็นผู้ชาย
จริง
เอามาแล้วเอามาแล้ว
ไม่มีใครมาช่วยเลยอ่ะมันชุบกันอยู่ จะลงมาเร็วจะลงมาเร็วมันชุบกันอยู่
น้องทำไมอยู่จุดเกิดน่ะน้องไม่ได้วิ่งไปหรอ
ท้อ เก๋าทอก
ไอ้ ไปดิไปที่อื่นดิไอ้เดี๋ยวลงไปที่อื่นเลย
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ระเบิดมาตรงนี้ มาเอ้ย
พี่เอาพี่เอาสามตัว ไปแล้วพี่บ๊ายบาย เอาให้ไม่ตายเฉย
นี่มาเอาเร็วมันเจ็บแล้วมาเอาเร็วมันชุบเพื่อนอยู่ยิวมาเอามันชุบเพื่อนอยู่ ฮิวกูก็ไม่ได้เลย
บายพี่เรา
มาแล้วลมลมลม
คราวนี้
หลับแป๊บ
พันลำแป๊บ ขึ้นลำขึ้นลำ เออนั่นน่ะดีน้องชาย มาวิ่งก่อนวิ่งก่อนไม่มีแล้วใน airdrop ไม่มีของแล้ว พอแล้วมันตุยแล้ว
ไม้ยิงไอ้วอไง
จะยิงยันชาติหน้าเลยเหรอ
ขอบคุณครับ
เจเดอร์นี่ครับด้วย
เนี่ย
<laughs>
ไม่ต้องอ่านคลิปเลยพี่
ไปเร็วกินกัน
<laughs> มากลับไปดมดีกว่าเว้ย ปลอดภัยดีกว่าเยอะ
ถ้าใครตายก่อนเป็นหมาหัวเน่า
เชดโล พี่ขอสัญญาพี่จะไม่ตุยก่อนเพื่อน
ใครลาดวะ
อุ้ย
รอดูไม่รู้สิไม่รู้ไม่รู้
ทนายมันอยู่จุดเกิด
ว่าพี่โดนตายหาแน่
ตัวหนึ่ง
โดนตายเร็วตายเร็ว
ไอ้บอกใครวะ
ไม่วันตายก่อนแน่นอน เฮ้ยรอมันชุบก่อนรอมันเกิดรอมันเกิดก่อนไม่ได้ไง
ได้เลย
เออใครไม่รอวะโอ้โหอยากเห็นหน้ามันใช่เหลือเกิน
พี่นั่นแหละ
<laughs>